ร้องได้ใช่ไหมเอ่ย
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันคงเป็นไม่ยากเท่าไร เธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นหนาวฉันก็รักเธอจะรั้งฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ที่อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอที่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ฉันไม่รักคงไม่ตื้อก็เธออย่าเพ้อฉันเลยนะเธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจให้วันไหนจะไปของแค่เลยเธอ
ช่วยเล่น ad-lib หน่อยเร็ว
นะ นะ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ที่อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอที่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี คือคนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่มีรักฉันจะรักไม่มีสนฉันจะสนก็ไม่มีคนเข้าใจ แค่อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเข้าใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
ขอบพระคุณ ใช่ ตามนั้นเลย เดี๋ยววันหลังเอาเวอร์ชั่นคอนเสิร์ตแฟนโทเปียมาดีกว่านะครับเนาะจังหวะจะได้แบบบึ๊บบับบึ๊บบับขึ้นนิดนึงนะครับสนุกสนานขึ้นนิดนึงนะครับแกงส้มทำนะในคอนเสิร์ตแฟนโทเปีย แกงส้มเขาเป็นคนทำดนตรีนะครับ เราก็เดี๋ยวไปขอเข้ามาดีกว่านะครับก็คือเขาทำให้คอนเสิร์ตนั่นแหละแล้วก็ไปขอฟรีมานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะฮะเก่งเนาะแกงส้มนะ เอา เราก็อวยเป็นพิธีนะแฟนคลับก็อวยใหญ่เลยอวยจริง ขออนุญาตดื่มน้ำอีกสักรอบนะครับ อากาศมันแห้งจริงนะ เนาะ รู้สึกไหม หรือลิ้นไม่สบาย ไม่ได้เดินทางไปไหนนะ ไม่ต้องกักตัวเลยนะโอเคนะ อ่ะนะฮะก็ผ่านไป3เพลงนะครับก็คือเพลงอาการนี้กับคนมันรักมันก็สืบเนื่องมาจากคอนเสิร์ต แฟนโทเปียใช่ไหม แล้วลิศก็มีเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งนะฮะ ที่แบบยังไม่เคยร้องในงานอีเวนต์มาก่อนนะครับ แต่ว่าร้องในคอนเสิร์ตไปแล้วก็คือในคอนเสิร์ต ที่ชื่อว่า10 ปีอสรพิษกันลิศโนโชว์นะครับร้องไปแล้วนะครับก็นะครับเป็นเพลงที่จริงๆลิศก็ชอบนะครับนานๆทีเพลงตัวเองจะได้แบบมี feel แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อกหักมั่งนะครับรู้สึกเสียใจไปกับเขาบ้างนะครับ เนาะนะฮะ ใครเอาจริงๆนะใครชอบเพลงนี้บ้าง โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลย นะฮะก็เพลงนี้คือเป็นทางพี่เอก Season 5นะครับเป็นโปรเจกต์ของพี่เขาทำให้นะครับแล้วก็มีพี่แอมมาช่วยนะครับพี่แอมก็ทำด้วยนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับเพลงนี้เนี่ยเสียงคอรัสจะดังมากนะครับเขาดีไซน์มาเป็นอย่างนี้มันเป็นเพลงแบบ easy listening นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลิศอยากจะให้ทุกคนแบบเป็นคอรัสช่วยกันนะครับ ได้ไหม ร้องลายประสานให้นิดหน่อย ร้องเป็นลายประสานเหมือนเสียงพี่เอกกับพี่แอมที่อยู่ในนั้น ได้ไหมน่าจะง่ายอยู่นะ เพราะว่าพวกเราเรียนเมโลดี้มาอยู่แล้ว เรียนมาอยู่แล้วเรื่องของจังหวะทำนองคีย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยตรงเลยนะพวกเรานี่โดยตรงเลยนะ หมายถึงว่าควรไปเรียนโดยตรงเลยนะ นะร้องที่ไรริทว่าริทแบบพังนะโอ้โหแฟนคลับริทพังเลย ถึงว่าเราอยู่ด้วยกันได้นะฮะ ไม่ว่าเอาเป็นว่า ช่วยร้องดังๆขอเสียงคอรัสดังๆกับเพลงนี้ครับคนรักษาครับ